รัฐบาลครับได้เดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนอย่างต่อเนื่องเลยครับ โดยนางพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านเหล่านกยุงจังหวัดสกลนครครับ ซึ่งก็เป็นกองทุนหมู่บ้านที่มีผลการดำเนินงานอย่างโดดเด่นครับ มีการบริหารจัดการเงินกองทุนได้อย่างดีเยี่ยม กองทุนหมู่บ้านเหล่านกยุงนี้นะครับก็มีคณะกรรมการบริหาร เก้า คน ซึ่งก็จะมีการแบ่งบทบาทหน้าที่กันอย่างชัดเจนครับ ซึ่งมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นจาก หกสิบเก้า คน เป็น สองร้อยหกสิบแปด คนครับ กองทุนนี้นะครับก็มีผลงานที่โดดเด่นมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นดำเนินโครงการร้านค้าชุมชนครับ ซึ่งก็มีเงินทุนหมุนเวียน สองล้านหนึ่งแสนกว่าบาทเลยครับ ซึ่งนางพวงเพชรนะครับก็ได้กล่าวชื่นชมผลการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านเหล่านกยุงของจังหวัดสกลนครนะครับ และเห็นว่าเป็นต้นแบบที่ดีของกลไกการช่วยเหลือประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นครับ